เหมือนดาราเลยมีคนเดินกลางร่มให้ด้วย <laughs>
ฝั่งไหนพี่คะฝั่งไหนสวย สวยเลย
อีกคนนึง
น้องบอกว่าน้องไม่มี
ให้ยืมไหม
อ่ะไป
อ่ะไป let's go
ที่นี่เขาจะเสียค่าเข้านะคะ เท่าไหร่นะผู้ใหญ่เก้าสิบบาทป่ะเก้าสิบเก้า
ทั้งหมดสามร้อยหกบาท ของเด็กของเราน่าจะร้อยยี่สิบ คนละร้อย <laughs> มันมีเศษหกบาทเลย ไม่ได้ทาครีมเนี่ยนะลูก หนูอ่ะ
ป้าอุ้มหนูหน่อยหนูร้อน
ถ้าเดินไปเนี่ยปากลางร่มให้ แสบตาเลยพื้นสีขาวแสบตา
เออ อากาศค่อนข้างจะร้อนมากเลยอะค่ะทุกคน นู่นน่ะทับทิมนู่นไอศครีมไปดูไอศครีมกันไหม
ตอนเย็น
คือจริงๆอ่ะเราตั้งใจจะมาแบบช่วงเย็นๆ แต่ว่าลูกสาวอ่ะคือเขาอยากจะมาเลย แล้วก็อากาศมันก็ค่อนข้างที่จะร้อนนิดนึงอะนะคะ
เพราะว่าเมื่อวานมันปิดไงคะทุกคน
คนมันเยอะด้วยอ่ะ เราต้องมาวันธรรมดาจริงๆ เราน่าจะมาพรุ่งนี้อะ
เก่ง
สวัสดีค่ะเพื่อนๆยังคะ วันนี้หนูพาเพื่อนๆมาเที่ยวที่ไหนคะ
ที่ ร้านกาแฟไอศครีมเยอะแล้วก็ เปิดใหม่ค่ะที่เป็น candy เยอะ มาก
Greet and เนี่ยทางนี้ก็มีเตง เนี่ยทางเนี้ยไม่ค่อยมีคน
ว้าวเจ๋งจริงๆอเม
ระวังลื่นนะ อย่าไปเหยียบ เหมือนดาราเลยมีคนเดินกลางร่มให้ด้วย <laughs> ระวังระวังลูก
สตรอเบอรี่มันลื่น
ก็ตอนแบบนี้มัน
ต้องเอาแบนๆอย่างนี้ต้องเอาที่มัน
หนูต้องเอาสายไขว้รองเท้าไปไว้ข้างหลังก่อนลูกมันจะได้ไม่ลื่น นี่ขนมปังขิงนะคะทุกคน โอ้เจ้าอร่อยดี
เดินไหมเดินไหม
หน้าแดง
ไม่เดิน
โอ้ยนี่เราเจอไอศกรีมยักษ์ด้วย ตรงนี้ก็มีบ้านขนมปังขิงนะคะทุกคน
ไอศกรีมยักษ์มันเป็นของปลอม
แล้วก็ตรงนี้นะคะ อีกฝั่งหนึ่งฝั่งตรงข้ามจะเป็นพัทยาชีฟฟาร์มนะคะ
บ้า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  งับงับงับ
ระวังล้มระวังล้ม
งับงับงับ
นี่มากะลองเนี่ยทับทิม มากะลองมีสีอะไรบ้างคะ
ไหน
Pink This is pink อันนี้อะไรคะ สีอะไรคะ Blue green อันนี้สีอะไร สีอะไรนี่สีอะไร
โอ้นี่มีราชา
สีม่วง
Purple
ราชามากะลองนี่
หรอไปนั่งสิหนึ่งสองสามชึบ
ไม่มันอันใหญ่
อุ้ยนี่มีสระน้ำเนี่ย
ขึ้นได้เอาขึ้นไหมฟ้าขึ้น
ไม่อ่ะ
โอ้ <laughs> น่าจะร้อน
หนูจะไป
มาเช้าๆนะคะทุกคน
ถ้าหนูอยากตาย
หากถามว่าร้อนไหม ก็ตอบเลยว่าไม่ <laughs> ไม่ค่ะ ผิวไหม้เลยนะคะทุกคน กันแดดโบ๊ะมาหนาๆนะคะ ตอนนี้บ่ายโมงสิบสองนาที ฮ้อนหลายฮ้อนหลายเลยเจ้า เดี๋ยวเราจะพาขึ้นไปดูข้างบนกันนะคะ นี่โอริโอใช่ไหมคะ
ใช่ เมื่อกี้เราไปบ้านขนมปังขิง